เนี่ยมันก็โครงสร้างมันก็ปรับตัวได้ก็หายได้ นะครับ
แต่ขอบอกว่าที่นี่เรามีเทคโนโลยีของการผ่าตัดที่ทันสมัย นะครับแล้วก็ไม่แพ้โรงพยาบาลเอกชนนะครับอย่างคุณหมอวรพจน์ ใช้การเทคโนโลยีใหม่ๆนี้มาใช้เนี่ย
ครับ
ทำให้การทำงานเราค่อนข้างจะรวดเร็วขึ้นใช่ไหมครับอย่างการใช้เวลาในการผ่าตัด
ครับ
ข้อเข่าเนี่ย ต้องใช้เวลานานไหมครับ
ข้อเข่าตั้งแต่ลงมีดนะครับผ่าตัดลงมีด รวมถึงการเย็บปิดผิวหนัง
ครับ
ที่นี่ standard อยู่ที่ประมาณชั่วโมง20นาที
1 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับเสร็จแล้วจบเลยนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นกระดูกสันหลังครับ
กระดูกสันหลัง1ระดับนะครับ1ระดับของกระดูกสันหลังเนี่ยถ้าผ่านะครับก็คือทั้งใส่เหล็กดามนะครับเอาหมอนรองกระดูกออกนะครับเชื่อมกระดูกใหม่ใส่หมอนรองกระดูกเทียมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เชื่อม360องศาเนี่ยเชื่อมกระดูกสันหลังใหม่เนี่ย
ครับ ครับผม
ประมาณชั่วโมงนิดๆครับ
ชั่วโมงนิดๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับบาดแผลเห็นบอกว่าใช้กล้องส่อง
ครับ
นิดเดียวจริงๆเป็นแบบว่า
ครับ
เป็นเซนนะครับคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว
ครับ
นะครับเรื่องนี้นะครับเรื่องของเทคโนโลยีเราพร้อม
ไอ้กล้องนี้เขาผ่าเข่าเอ็นขาด
กล้องนี้เขาผ่าเข่าซ่อมเอ็น
ซ่อมเอ็นไขว้หน้าไขว้หลังขาด
ซ่อมเอ็น ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับที่นี่
ใช้กล้อง
แต่ว่ากระดูกสันหลังนี่ไม่ได้
สไลด์ต้องผ่า
กระดูกสันหลังเนี่ยผ่าเปิดนะครับแต่ว่าแผลเนี่ยสมมติว่า
ครับ
เล็ก
เราผ่าหนึ่งระดับเนี่ยประมาณสัก 5 เซนเอง
ครับ โอเคครับเอาละเราให้คุณหมอ
เล็กมาก
วรพจน์แนะนำครับสำหรับคนไข้ที่มีเรื่องของโรคกระดูกนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าหรือกระดูกสันหลังครับให้คุณหมอเพิ่มเติมนิดนึงครับ
ครับ ก็จริงๆนะครับโรคทางกระดูกสันหลังหรือว่าการเปลี่ยนข้อเข่าอะไรต่างๆนะครับ คือไม่ต้องไปกลัวนะครับณปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเราค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยถ้ามีความจำเป็นจริงๆนะครับ เราไม่ได้เสี่ยงนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราจะทำด้วยความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่การผ่าตัดแล้วประสบความสำเร็จก็จะค่อนข้างสูง
ครับเอาละครับอย่างที่คุณหมอวรพจน์ได้แนะนำนะครับไม่ต้องกลัวครับถ้ามันจำเป็นต้องผ่าก็
นะครับ
เดี๋ยว
ผ่าเถอะ
จะมีตัวอย่างคนไข้ที่เราผ่าไปแล้ว
มีครับมีครับ
ครับมีให้ดู
แล้วฮะ โอ้งั้นเดี๋ยวเราได้ดูตัวอย่างด้วยเห็นบอกว่าการผ่านี่พอผ่าเสร็จแล้วไม่ใช่ว่าจบกลับบ้านเลยใช่ไหมครับจะต้องมีเรื่องของ
อ่ะฮะ มี
อะไรอีกครับคุณหมอครับ
การฟื้นฟูการฟื้นฟู
ต้อง
อ๋อ
ต้องเตรียมสภาพเพื่อว่าให้มันอยู่ยาวขึ้น
ครับ
ต้องเทรนมันมีการฝึกกล้ามเนื้อกายภาพบำบัดนะ
เราจะมีแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู
ใช่ครับ
นะครับการทำกายภาพบำบัดอีกนะครับเดี๋ยวจะให้คุณหมอวัฒนาพาผมไปนะครับแต่ก่อนอื่นครับเราไปฟังเสียงของผู้ที่ได้รับการผ่าเข่านะครับหรือกระดูกสันหลังนะครับว่าเขาผ่าไปแล้วเขารู้สึกยังไงนะครับไปชมกันเลยครับ
ครับ
อะไรอะครับ
หัวเข่าลูก
เป็นมานานแล้วเหรอครับ
เป็น2 ปีแล้ว
2 ปี
ค่ะ
มารอรักษานานไหมครับ
รักษา ไม่นาน8 วัน
8 วัน
ค่ะ
แล้วตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
สบาย
สบายเดินคล่องไหม
ค่ะเดินคล่อง
แล้วพอใจในการรักษา
โอ้พอใจหมอก็ดียกโป้เลยลูก คุณหมอเก่งดี
ผ่าแล้วมันก็ดีขึ้นค่ะมันก็บ่เจ็บบ่ปวด คนเพิ่นก็เว้าหลายคนว่าหมอทบเพิ่นดี ผ่าแล้วมันดีผ่าแล้วก็ดีขึ้นหลายคนนำไทบ้านเพิ่นก็มาผ่า ก็เลยถามเพิ่นแล้วก็เลยให้เพิ่นพามา
ก่อนผ่าตัดมันจะปวดที่บั้นเอวนะฮะปวดที่บั้นเอวเวลาเราเดินมันจะเดินสักพักขามันจะชาแล้วมันจะ คือแบบไม่มีแรง แล้วจะปวดมาก แล้วมันก็คือผมคิดว่ามันคงเป็นอาการเก่า พอมาหาหมอที่นี่ คุณหมอให้ไปเอ็กซเรย์ที่อุดรมาเช็คดูปรากฏว่าพังผืดมันเยอะมาก ก็เลยผ่าหลังจากผ่าแล้วมันก็เหมือนมันโล่งออกไปเลย ประมาณนี้หมอที่นี่เก่ง ยอมรับว่าเก่ง ที่นี่ ผมผ่าออกมาได้วันหนึ่งวันที่สองก็ลุกนั่งได้เลย แล้วหมอเขาเก่งมากผมยอมรับว่าเก่ง
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ผมก็ โอเคไม่มีปวดไม่มีอะไรแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนี่คุณหมอสุกัญญาครับคุณหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูของเราครับ
สวัสดีครับคุณหมอสุกัญญาครับขออนุญาตผมขอเข้าไปใกล้ๆนิดนึง
เชิญค่ะ
คุณหมอสุกัญญาครับนี่คนไข้ทำอะไรครับ
เป็นคนไข้หลังผ่าตัดเปลี่ยนเข่าของคุณหมอวรพจน์ค่ะ
โอ้เมื่อกี้นะครับเราได้คุยกับคุณหมอวรพจน์ซึ่งผ่าตัดข้อเข่าให้กับ คุณป้า ผ่าไปเมื่อไหร่ครับผม
ผ่าไป2 วันแล้วค่ะ
2 วันที่แล้วนะครับตอนนี้มาอยู่ตรงนี้เอาละได้โอกาสครับคุณผู้ชมสัมภาษณ์คุณป้าเลยดีกว่า
เชิญเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
คุณป้าครับ ผ่ามา2 วันแล้ว เจ็บไหม บ่เจ็บ ผมถามว่าขาเจ็บไหมบ่เจ็บบ่ไม่เกี่ยวกับขาครับ
มันก็เจ็บเด้ธรรมดา
งง เล่นมุกนิดนึงครับไม่เจ็บเลยใช่ไหมครับขาไม่เจ็บเลย
ตอน
ตอนนี้เจ็บไหมตอนนี้
มันก็ธรรมดามันก็ทนได้อยู่บ่เจ็บตอน
โอ้ กลัวไหมตอนผ่าแรกๆกลัวไหมกลัวใช่ไหม
เกือบผ่าบ่ได้
ตอนแรกกะจะไม่ผ่าแล้ว
มันมาความดันสูงผ่าบ่ได้
อ๋อความดันสูงแล้วผ่าแล้ว ผ่าแล้วเจ็บไหมกลัวอย่างที่กลัวไหมเป็นอย่างที่กลัวไหม
ทำใจแล้ว
ทำใจโอ้โหกลัวจัดเลย
เศร้าเลยทำใจ
หายกลัวยังครับ
หาย
อ๋อตอนนี้หายเจ็บแล้วเนาะ โอ้ขอให้หายเร็วๆนะครับโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับคุณป้าอายุเท่าไหร่คุณป้าอายุเท่าไหร่
57
คุณป้าอายุ57ข้อเข่าเสื่อมนะครับก็ผ่าข้อเข่าอันนี้ของคุณป้านี่เปลี่ยนยกชุดเลยไหมครับ
ค่ะ
เปลี่ยนยกชุดนะครับที่เราได้คุยกันนะครับคุณหมอวรพจน์ได้ผ่าทั้งข้อเข่าทั้งหมดเลย นะครับซึ่งคุณป้าเองบอกว่ากลัวเหมือนกันแต่ผ่าไปแล้ว
เฮ็ดแล้วมันเก่ง แนะนำคนว่า ออกไปสิไปแนะนำเจ้ามาอีก
เป็นไงคุณป้าบอกว่าตอนแรกกลัวนะแต่พอผ่าเสร็จแล้วไม่เจ็บเดี๋ยวออกไปจะไปบอกเพื่อนๆให้มาผ่าให้หมดเลยโอ้ อย่าเพิ่งผ่าเลยครับคุณป้าบอกเพื่อนๆดูแลสามารถรักษาได้ผ่าทุกเคสทางโรงพยาบาลก็รับไม่ไหวเหมือนกันนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาถาม คุณป้าพักผ่อนก่อนครับตอนนี้เรากำลังยืดเข่าให้คุณป้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทางแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนี่ผมเชื่อว่าหลายๆคนคุณผู้ชมอาจจะงงมีหน้าที่ทำอะไรอะครับ
ก็โดยทั่วไปเราก็จะดูแลฟื้นฟูสภาพผู้ป่วย
ครับ
หลังจากโรคเรื้อรังต่างๆหรือว่าพวกการบาดเจ็บเส้นประสาทอย่างเช่นแบบที่ชัดเจนก็อย่างเช่นพวกผู้ป่วยอัมพฤกษ์ที่เป็นอ่อนแรงครึ่งซีกอัมพาตครึ่งตัวหลังผ่าตัดอย่างนี้ก็ได้หรือว่าผู้ป่วยที่แบบมีความเจ็บปวดระบบกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ มีความสำคัญอย่างไรครับ
คือก็เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยเพราะว่าหลังจากรักษาหายแล้วโอเคโรคอาจจะดีแต่ว่าอาจจะยังไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติยืนเดินอาจจะยังลำบากอาจจะมีข้อติดแข็งคือเราก็จะช่วยให้แบบคือลดภาวะแทรกซ้อนต่างๆแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนปกติเลย
ถ้าอย่างนั้นมาถามคุณหมอสุกัญญาครับเรื่องของแนวทางการรักษาครับเรามีแนวทางยังไงครับ
แนวทางการรักษาเราก็ใช้ทรัพยากรเยอะมากจริงๆคือเราใช้ทั้งคือมันก็แล้วแต่ว่าเป็นคนไข้อะไรบางอย่างก็ต้องใช้ยาแต่ส่วนมากเราจะเน้นเรื่องของการแบบใช้พวกเครื่องมือทางกายภาพ ค่ะเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยมีคืออย่างเช่นถ้าปวดก็ทำให้อาการปวดลดลงอ่อนแรงก็เราใช้อาการออกกำลังกายเพื่อให้แข็งแรงขึ้นฝึกการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือใช้หลายอย่างร่วมกันมากๆคือเรา ส่วนของเวชศาสตร์ฟื้นฟูเราไม่ค่อยใช้ยาเท่าไหร่จะเป็นเน้นพวกอย่างเงี้ยมากกว่า
ไม่ได้เน้นใช้ยา เน้นใช้เครื่องมือที่มีความทันสมัยอย่างที่คุณหมอวัฒนาได้บอกคือคุณหมอเป็นนักพัฒนาครับนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยในเรื่องของการรักษา นะครับเราช่วยคนไข้อะไรบ้างนอกจากการช่วยเรื่องของการ กายภาพนะครับมีช่วยด้านอื่นอีกด้วยไหมครับ
ก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องคนไข้ปวด
ครับ
คนไข้ปวดที่นอกจากใช้กายภาพแล้วก็จะมีเรื่องฝังเข็มที่เราทำแล้วก็ เป็นพวกถ้าเป็นคนไข้ที่ยังทำกิจวัตรประจำวันไม่ได้เราก็ยังมีนักกิจกรรมบำบัดที่มาช่วยฝึกเรื่องเบสิกเช่นกินข้าวแต่งตัวอาบน้ำเพราะว่าผู้ป่วยบางคนเนี่ยทำไม่ได้เลยก็คือเราก็มีหลายๆอย่างรวมกัน
คือเราไม่ใช่ ที่เรามาดูคือเราเจาะเฉพาะเรื่องของข้อเข่าหรือกระดูกสันหลังจริงๆแล้วทาง เวชศาสตร์ฟื้นฟูนี่เราดูแลผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์ไม่สามารถที่จะตักข้าวกินได้เราสามารถสอนให้จน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
สามารถกลับไปดูแลตัวเองคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
โอ้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับวันนี้โทรเข้ามาได้ตลอดทั้งรายการนะครับโทรมาเถอะครับเพราะว่าหลายคนอยากรู้แล้วล่ะครับว่า เราไม่อยากจะมานอนมาทำกายภาพอย่างนี้แล้วครับมันมีวิธีจะป้องกันไหมครับ
อืม
ป้องกันไม่ให้ข้อเข่าเราเสื่อมป้องกันไม่ให้กระดูกสันหลังเรากดทับเส้นประสาทมีไหมครับ
มันก็คือพื้นฐานเลยจริงๆกล้ามเนื้อมันต้องดีก่อนค่ะ
ครับ
ค่ะคือเพราะว่ากล้ามเนื้อก็ช่วยกระดูกในการรับน้ำหนักแล้วก็ทำงานคือถ้ากล้ามเนื้อเราแข็งแรงแล้วแล้วก็เทคนิคในการทำงานต้องดีด้วยอย่างเช่นพวกที่เราเจอบ่อยๆเพราะว่าแถวนี้ก็เป็นชุมชนเกษตรกรรมใช่ไหมคะก็จะแบบก้มยกของในท่าที่ผิดก็จะมีเอวลั่นมาก็จะเป็นหมอนรองกระดูกหรือว่าคนบ้านเราก็นั่งกับพื้น
อืม อืม ครับ อ๋ อ ครับ
ค่ะก็เนี่ยงอเข่า อะไรเงี้ยก็ทำให้ข้อเข่าเสื่อมเร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคือนอกจากจะออกกำลังให้กล้ามเนื้อแข็งแรงไว้เป็นพื้นฐานละการกิจวัตรประจำวันต่างๆต้องมีท่าทางที่เหมาะสมด้วยอะ
อืม ผมว่าฟังคุณหมอสุกัญญาแล้วผมนึกภาพไม่ออกครับเรามาสาธิตกันเลยดีกว่าไหมครับคุณผู้ชมครับมาเลยครับมา
เดี๋ยวเราจะมีค่ะสาธิตการยกของ
เราเชิญตรงนี้ดีกว่าครับมาตรงนี้เลยใช่ไหมครับ เอาละเรายังไงครับคุณหมอสุกัญญาครับ
ได้เลยค่ะ สมมุติว่าถ้าเราต้องการจะยกของขึ้นมาจากพื้นสาธิตการวางที่ถูกก่อนค่ะค่อยๆย่อเข่าลงครับแล้วก็วางของบนกับพื้น
อันนี้เริ่มจากวางนี่เป็นของหนัก
ใช่
นี่เวลาของหนักมันต้องอย่างนี้ แล้วก็วางย่อเข่า
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
คือถ้าเกิดค่ะใช่ก็คือถ้าจะยกของก็เหมือนกันแต่กลับก็คือพยายามเอาของเนี้ยเข้ามาใกล้ตัวให้มากที่สุดเพื่อให้น้ำหนักเนี่ยถ่ายลงตามแนวกระดูกสันหลังแล้วก็ลงไปที่
ใช่ไหมครับ ครับ พยายามให้สันหลังตรง
ใช้ถูกต้องคือท่องไว้เลยหลังต้องตรงเสมอ
หลังตรงเสมอ
น้ำหนักเนี่ย ถ่ายลงไปที่ข้อสะโพกแล้วก็ต้นขา
ครับ
เพื่อไม่ให้คือกล้ามเนื้อหลังมันไม่แข็งแรงพอที่จะใช้ยกของนะ
ครับ
ค่ะมันต้องเป็นกล้ามเนื้อสะโพกกล้ามเนื้อที่ขาช่วยด้วย
อ๋อครับ
ทีนี้ก็ค่อยๆยกขึ้นค่ะเอามาแนบตัวแล้วก็ลุกขึ้นค่ะหลังต้องตรงเสมอท่องไว้เลย
ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอันนี้วิธีที่ถูกแต่วิธีที่ผิดผมเนี่ยทำบ่อย เวลาของหนักมาอุ้มมา เวลาจะวางครับ อย่างนี้ครับ
ค่ะ
นี่คือผมครับแล้วทุกวันนี้มีปัญหาครับเวลายกของหนักผมครับ
ค่ะ
แล้วก็ปังแล้วก็ผมก็จะเจ็บหลังอย่างนี้
ค่ะได้ลูกค้าคนต่อไปค่ะ
เคยเป็นแล้วจริงๆครับเสียงกึกยกเตียงขึ้นกระบะเล่าให้คุณหมอวัฒนาฟังไปแล้วนะครับเสียงกึกแล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณหลายชั่วโมงครับแล้วค่อยๆดีขึ้น นะครับอันนี้คือวิธีที่ผิดนะครับอย่าไปทำครับมีอันยกของอย่างเดียวเห็นบอกว่ามันมีเรื่องอื่นถ้าเป็นพวก พนักงานออฟฟิศนั่งหน้าคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็คือมันก็ต้องตั้งแต่เรื่องของการจัดสถานที่
ครับ
โต๊ะเก้าอี้
ครับ
ตำแหน่งที่วางจอคอมพิวเตอร์ต้องถูกต้องค่ะแล้วก็
ครับ
ต่อให้ท่าถูกนะคะก็หรือกล้ามเนื้อแข็งแรงดีไม่ปวดเลยก็ต้องมีการหยุดพักทุก1-2 ชั่วโมงก็คือไม่ให้นั่งทำต่อเนื่องถ้าต่อเนื่องกล้ามเนื้อมันจะมีปัญหาแน่นอนค่ะแล้วก็พักทุก2
อืม
ชั่วโมงทำอะไรบ้างเราอาจจะยืดกล้ามเนื้อ
ครับ
ลุกไปเข้าห้องน้ำเปลี่ยนอิริยาบถแล้วก็มาทำงานต่อค่ะเดี๋ยวจะให้น้องสาธิตกันยืดกล้ามเนื้อไหล่ค่ะ
อ๋อ ครับ เราสามารถ คือไม่ใช่คือเราถ้าเราอยู่ในอิริยาบถอะไรนานๆก็มีผลหมดแหละ
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นนั่งเครื่องบินมานั่งหลายชั่วโมงก็ต้องยืดวิธียืดคือ
ถูกต้อง ค่ะวิธียืดก็ส่วนมากก็จะมีปัญหาที่คอกับที่ไหล่อะค่ะก็จะ
ครับผม
สาธิตวิธี ยืดกล้ามเนื้อที่มันมีปัญหาบ่อยๆก็คือกล้ามเนื้อแถวไหล่อะค่ะ
ครับ
ก็คือให้น้องเอื้อมมือมา เหนือศีรษะแล้วก็ดึงเอามาด้านเหนือค่ะดึงไปทางด้านตรงข้ามตัวตรงไว้นะคะก็คือให้ยืดกล้ามเนื้อคอตรงนี้ค่ะดึงไปจนถึงจุดที่ตึงที่สุดที่เราพอทนได้ตัวไม่ไปนะคะไปแต่ศีรษะค่ะ
เอาตัวไม่ไปครับผิดอีกแล้วครับ
ค่ะก็คือเวลาทำอย่าเกรงหายใจสบายๆแล้วก็ห้ามโยก ห้ามโยกค้างไว้ค่ะนับ1ถึง10ก็ประมาณ10วินาทีนะคะแล้วก็ปล่อยกลับมาท่าปกติแล้วก็สลับทำอีกข้างหนึ่งเอาไว้อะค่ะ บ่าแล้วก็กล้ามเนื้อหัวไหล่ค่ะเอื้อมมืออย่างนี้ค่ะถูกต้องตัวไม่ไปตัวตรงๆไปแต่แขนค่ะอย่างนี้เลยค่ะ
ต่อไป ครับ
คือทริคก็คือหายใจสบายๆอย่าไปเกรงแล้วก็ตอนทำคนชอบยกไหล่ขึ้นไม่ต้องยกปล่อยไหล่สบายๆค่ะ
ครับ อ๋อไม่ต้องยกไหล่ขึ้นปล่อยไปตามสบาย
ค่ะมันก็จะรู้สึกตึงตรงบริเวณนี้
อืมอืม
ค่ะก็คือค้างไว้นับ1ถึง10เหมือนกันค่ะ
โอเค อันนี้คือการช่วยแล้วถ้าหลังล่ะครับหลัง
ถ้าหลังก็อาจจะมีท่าง่ายๆก็คือยืนกางขาในระดับเสมอไหล่นะคะกางแขนออก
ครับ ครับ
กางแขนออกตรง